สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ งูยักษ์ที่ยาว 15 เมตร อย่างไททันโอโบอา ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเราเคยรู้จัก ในยุคปัจจุบันนั้นมีงูที่มีความยาวมากที่สุดคืองูเหลือม โดยตัวที่เคยพบนั้นมีความยาวเกือบ 10 เมตร แต่กระนั้นแล้วในสมัยยุคก่อนมนุษย์กำเนิดขึ้นมา บนโลกของเรานั้นมีงูยักษ์ที่มีความยาวมากถึง 15 เมตร มันอาจเรียกได้ว่ามันคือพญานาคตัวจริง งูนั้นคือไททันโอโบอานั่นเองครับ ไททันโอโบอาเป็นงูยักษ์ดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความใกล้ชิดกับงูอนาคอนดาในยุคปัจจุบันนี้ มันมีชีวิตอยู่ในช่วงต้นยุคพาลีโซอิน เมื่อประมาณ 64-58 ล้านปีที่แล้ว หลักการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของไดโนเสาร์ไม่นาน ในช่วงเวลานั้น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยังมีขนาดไม่ใหญ่โตมาก โดยส่วนใหญ่แล้วตัวพอๆกับกวางขนาดเล็กเท่านั้น แต่ในส่วนของพวกเลื้อยคลานที่รอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาได้นั้น นี่คือช่วงเวลาที่พวกมันจะกลับมาทวงคืนโลกของมันอีกครั้ง ซากฟอสซิลของไททันโอโบอาถูกค้นพบครั้งแรก ในปีคริสตศักราช 2007 ในประเทศโคลอมเบีย พบว่ามันมีความยาวประมาณ 10-13 เมตร แต่เป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีขนาดใหญ่ถึง 15 เมตร โดยเฉพาะงูตัวเมียที่มีขนาดใหญ่กว่างูตัวผู้ และมีน้ำหนักมากถึง 2.6 ตัน ซึ่งมากกว่างูอนาคอนดาหลายเท่าตัว อาหารหลักของพวกมันในช่วงเวลานั้นก็คือพวกจระเข้โบราณ เต่ายักษ์ และปลาขนาดใหญ่ ส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในช่วงเวลานั้นมีขนาดตัวที่เล็ก จึงได้เป็นแค่อาหารของพวกที่ยังไม่โตเต็มที่เท่านั้น นักวิทยาศาสตร์คาดว่านิสัยมันน่าจะไม่ต่างจากงูอนาคอนดา โดยมันคงใช้เวลาส่วนใหญ่ในน้ำ และคอยซุ่มโจมตีเหยื่อของมันจากใต้น้ำ ส่วนแหล่งที่อยู่อาศัยของมันนั้นพบในเขตอเมริกาใต้ ซึ่งในช่วงเวลานั้นสภาพอากาศก็เป็นป่าดิบชื้นไม่ต่างจากในปัจจุบัน โดยอุณหภูมิอยู่ที่ 32-40 องศา ซึ่งเหมาะกับสัตว์เลือดเย็นอย่างยิ่ง พวกมันยังหลงเหลืออยู่หรือไม่ ถึงแม้ว่าพวกมันจะสูญพันธุ์ไปแล้วนั้น แต่ก็ไม่แน่ว่าพวกมันอาจจะยังมีเหลืออยู่ เพราะในตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาในป่าอเมซอนมีหลายรายการ พบจากงูอนาคอนดาที่มีขนาดใหญ่มากๆ หลายๆครั้งในรอบหลายร้อยปีที่ผ่านมา และยังมีการพบร่องรอยของงูยักษ์ ที่มีความกว้างเท่ากับล้อรถยนต์ แต่ก็ไม่แปลกสำหรับป่าที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังมีหลายจุดที่แทบยังไม่เคยมีใครเข้าไปมาก่อน เป็นไปได้ว่าในหนองบึงลึกเข้าไปในจุดคนยังเข้าไปไม่ถึง ไททันโนโบอาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ และซุ่มซ้อนอยู่ในแหล่งน้ำเพื่อรอคอยเหยื่อที่เคราะห์ร้าย แต่ถึงอย่างนั้นแล้วสมมุติว่าถ้ามีการค้นพบมันอีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้มันอาจจะเสี่ยงกับการสูญพันธุ์จริงๆก็เป็นได้ สุดท้ายก็หวังว่าท่านผู้ชมผู้ฟังจะชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ